ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพามาตามแนวทาง เนาะพี่น้องเนาะ ของลาว พัฒนาพี่น้องกับปู่ทองได้อพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับ สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนากับปู่ทองพี่น้องนะครับ แนวทางของเพิ่น มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาบ่ได้ว่ากันละแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้อง นะครับมีเข้ามีหลุด นะครับ แนวทางของเพิ่นให้3โต3ชุด3หางคือเก่าพี่น้องนะครับ ให้คือเก่าพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าแนวทางเพิ่น มา แบบใดซ้ำใด พี่น้องติดตาม พิจารณาเอากันแล้วกันเนาะพ่อใจดีแค่นำเสนอเนาะ แค่นำเสนอ อยากให้พี่ให้น้อง พ่อใจดีก็มานำเสนอให้พี่ให้น้องเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เบิ่งเอาไว้พิจารณาหาพี่น้องถืกตาถืกใจเนาะ พี่น้องถืกตาถืกใจก็จัดพี่น้องเนาะ พี่น้องขัดกับผ่านบ่ว่ากัน แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดี ทางช่องแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์กันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะเพิ่นอุตส่าห์เอาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ให้พี่น้อง FC นะครับ พี่น้องครับวันที่4พฤศจิกา2567พี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิไปใส่ วันที่สะก่อนเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งได้พิจารณาพร้อมๆกันว่าแนวทางของปู่ทองเพิ่นเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ วันที่4พี่น้อง นะครับ พฤศจิกาเด้อนะครับพย นะครับพฤศจิกายน2567นะครับพฤศจิกา25วันที่4พฤศจิกา2567พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่ทอง นะครับลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องเพิ่นเสี่ยวตัวใดมาฝากพี่ตอนน้องมาให้กำลังใจ เนาะมา ให้พี่ให้น้องโศกหมานกันเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องนะครับ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง พี่น้องวิ่งบนล่าง เนาะ วิ่งบนล่าง 9พี่น้อง วิ่งบนล่าง9เด้อพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้องวิ่งบนล่าง9เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่ให้น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้ครับนะครับ วิธีการจับคู่ของปูเพิ่น จับหยังให้พี่น้อง จับคู่2ตัว3ตัวเนาะ3ตัวนี่หางเดียวพี่น้อง2ตัวนี่3หางเด้อมาเบิ่งกันพี่น้องนะครับ จับคู่9 0พี่น้อง9 1พี่น้อง9 90 91 94นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่ทองนะครับ นี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้องนะครับผม แนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆน่า ซื้อน่าหาน่าลงทุนพี่น้อง เพิ่นจังคอยเอามาให้พี่น้องพิจารณากันนะครับ มาเบิ่ง3ตัว ของปู่ทองพี่น้อง เพิ่นเอาแนวทางตัวใดมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะครับไปเบิ่งไปชมกันนะครับเนาะ แนวทางของปู่ทอง นะครับ3ตัวเม็ดเดียวเด้อ194นะครับพี่น้อง194ของปู่ทองเนาะครับเนาะแล้วแต่พี่น้องมักเด้อ พี่น้องมักกะจัดขัดกับพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องครับนี่คือ แนวทางของปู่ทองนะครับพี่น้องแนวทางของปู่ทองพี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ ขัดพี่น้องกับพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องนะครับผู้ใดเป็น FC ปู่ทองนะครับขอติดตามกดไลค์กดแชร์ปู่ทองกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องครับวันที่4พฤศจิกายน2567ลาวพัฒนากับปู่ทองวิ่งบนล่าง9เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่90 91 94พี่น้อง3ตัวเม็ดเดียวหางเดียว194พี่น้องมักจะได้พี่น้องก็ตัดเอาได้พี่น้องนะตัดเด่นเอานะครับมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ